ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาดูดวงนะคะ เป็นคลิป random นะคะ ให้กับทุกคนเลยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ อยู่ที่ตัวของคุณแต่ละคนเนาะว่าจะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นยังไงในวิถีของตัวคุณเองนะคะ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะตัดสินใดๆนะคะ ว่าการกระทำที่พูดถึงหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดถึงเนี่ย เป็นยังไงแล้วก็ผู้คนที่เข้ามาดูเป็นยังไงนะคะ ไม่มีเจตนาที่จะตัดสินใคร ไม่มีเจตนาที่จะตัดสินอะไร แล้วไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่าแนวคิดนี้หรือว่าคำทำนายนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ขอให้ เปิดใจเนาะโอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงทุกคนนะคะ แล้วก็ ขออนุญาตสื่อสาร เนาะโอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่าไพ่นะคะ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Cups ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนับจากวันนี้เป็นต้นไป อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดใจ ไม่สบายใจทำให้คุณรู้สึกแย่ กับปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม มันจะทำให้คุณท้อถอยและทำให้คุณไม่อยากที่จะมีชีวิตต่อไป แต่สิ่งที่คุณควรที่จะรู้ไว้ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุและผลเสมอ ขอให้ตั้งสติหายใจและ พักผ่อนทำร่างกายของคุณให้มีความสุขที่สุดทำร่างกายของคุณให้อยู่ในสภาวะที่ ไม่สามารถที่จะทำให้ความเครียดเข้าสู่ร่างกายคุณได้ นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ก็อาจจะมีการ นั่งสมาธินะคะ หรือว่าออกไปพบเจอธรรมชาติ หรือกินให้อิ่ม หรือนอนให้หลับ หรือรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมที่คุณทำแล้วรู้สึกว่ามันเบาสบาย และทิ้งปัญหาไว้เบื้องหลังค่ะ แล้วกลับไปนอนพักผ่อนให้เต็มที่ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วในเวลาที่คุณมีสติ ค่อยกลับมานั่งทบทวนว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดมาจากอะไร เกิดขึ้นเพราะอะไร และทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ และมันส่งผลอะไร ส่งผลยังไงกับตัวคุณ และคนรอบข้างของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณได้เรียนรู้ว่าการกระทำของคุณ มันส่งผลยังไงกับคนรอบข้างมันส่งผลยังไงกับสถานการณ์รอบตัวคุณนะคะคุณ จะ จำเป็นนะคะจะต้องอาศัยสติและความเข้าใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องใช้ความรักทั้งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองกระทำกับตัวเองและกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันไม่ใช่แค่ผู้อื่นต้องการการได้รับคำขอโทษหรือข้อความดีๆนะคะตัวคุณเองก็เช่นกัน รักษาให้ดีนะคะรักษาคุณค่าของตัวเองให้ดีรักษาจิตวิญญาณของคุณให้ดีอะไรที่คุณมองแล้วมันอาจจะให้ผลประโยชน์บนโลกของมนุษย์แต่มันจะทำร้ายจิตวิญญาณของคุณก็ขอให้คุณนะคะพิจารณาให้ดีแล้วก็ รอบคอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต มันไม่ได้หมายความว่าคุณดีกับคนอื่นแล้วคนอื่นจะใจดีกับคุณเหมือนกับที่คุณใจดีกับคนอื่นในบางคนนะคะแต่กับบางคนนะคะ เมื่อคุณเห็นว่าคนอื่นใจดีกับคุณแล้วอะ คุณก็ไม่ควร ที่ จะเรียกร้อง จนลืมไปว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ เขาไม่จำเป็นที่เขาจะต้องให้ก็ได้ นะคะเพราะไม่ว่าในสถานะไหนในชีวิตของใครก็ตามอ่ะมันไม่มีใครเกิดมาเพื่อที่จะทำให้ใครมีความสุขแค่เพียงฝ่ายเดียวนะคะทุกคนเกิดมาต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองมีหน้าที่ของตัวเองมีความรู้สึกของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบคุณทุกคนนะคะ มันไม่ได้ว่าอยู่ศาสนาอะไรอยู่เชื้อชาติไหนหรือว่า เป็นคนแบบไหน ที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าคุณเป็นคนยังไงและคุณเลือกที่จะทำอะไร เนาะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนที่สุดนะคะก็คือ เป็นคนที่มีเมตตากับตัวเองและมีเมตตากับคนอื่นและรักษาสิ่งที่ดีสิ่งที่มีค่าของตัวเองไว้และมองเห็นคุณค่าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นดีหรือร้ายนะคะหรือทำให้คุณเป็นไปในสภาพไหนอะทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลที่จะทำให้คุณพัฒนาทั้งจิตวิญญาณพัฒนาทั้งร่างกายของคุณและได้ชดใช้กับความผิดที่ผ่านมาที่คุณจำเป็นที่จะต้องลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ นะคะเพราะคุณบางคนเกิดมามีหน้าที่แต่ว่าคุณ ไม่ได้ทำตามหน้าที่ของคุณแล้วคุณกลับมาเพื่อเรียนรู้นะคะว่าการที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวคุณเองนั้นน่ะผลมันส่งผลยังไงกับตัวคุณแล้วมันส่งผลยังไงกับคนรอบข้าง เนาะบางครั้งบางทีอะค่ะสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นไปเพราะว่าคุณจำเป็นที่คุณจะต้องเข้าใจเข้าถึง และ บางคนนะคะย้ำนะคะเฉพาะบางคนจำเป็นที่จะต้องถ่ายทอดหรือว่าเยียวยาสภาพจิตใจของผู้อื่นได้การที่คุณ เข้าใจและเข้าถึงปัญหาที่แท้จริงในชีวิตของคุณได้คุณจะมีเมตตาและมีความรักให้กับผู้คนที่เข้ามาหาคุณได้และสามารถที่จะมอบความรักความเข้าใจเหล่านั้นให้กับพวกเขาเป็นโอกาสที่จะได้แก้ไข ความผิดพลาดของตัวคุณและแก้ไขความผิดพลาดของตัวเขาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้านเสมอ โปรดใช้ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านที่ไม่ดีมันก็จะกระทบอยู่แล้วในระยะสั้นและในระยะยาวและทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของคุณนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะสื่อสาร สำหรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะขอบคุณสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe นะคะขอบคุณนะคะนั่นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย